เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พลเอกวิทยา ช่อวิเชียร อดีตเจ้ากรมแพทย์ทหารบก เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างอาคารตึก ห้า ชั้น โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ โดยมีคณะอดีตเจ้ากรมแพทย์ทหารบก พร้อมนายทหารชั้นผู้ใหญ่ร่วมพิธี ในโอกาสนี้ประธานได้ร่วมพิธีบวงสรวง โดยจุดธูปเทียนบวงสรวงเทวดาบูชาศิลาฤกษ์ หน้าโต๊ะเครื่องสังเวย และโปรยข้าวตอกดอกไม้ โดยมีคณะพราหมณ์อ่านโองการบวงสรวงเทวดาบูชาฤกษ์ ร่วมพิธีสงฆ์ จากนั้นประธานและคณะทำพิธีวางศิลาฤกษ์ พร้อมเจิมและปิดทองที่แผ่นศิลาฤกษ์ แผ่นอิฐ ทอง นาค เงิน ไม้มงคล ตอกไม้มงคล เก้า ต้น วางแผ่นอิฐ ทอง นาค เงิน และวางแผ่นศิลาฤกษ์ จากนั้นพระสงฆ์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่หลุมศิลาฤกษ์ ประธานและคณะร่วมกรวดน้ำ รับพรทางพิธีสงฆ์ และถ่ายภาพร่วมกัน